สีทองกำลังหาเห็บให้หมี
เออเจอไหม
ได้ไหมทองได้ไหมลูก ไม่ให้ไปยังไม่ไป
แม่แม่
ฮะ
ตอนนั้นน่ะหนูไปดูกับพ่อใช่ปะลิงมันหกล้มอยู่
เหรอ ไม่ยอมให้ไป
หกตรงตรงต้นไม้อะล้ม ดู อุ้ยอุ้ย อุ้ยขาอาออย
มันกัดกันแล้ว
สีทอง
โอ้ยอย่ากัดแรงสิลูกหมีเจ็บ หมีเขายังเล่นเบาๆเลยลูก
ไอ้หมีเต็มที่
เนี่ยหมีมันยั้งไว้ให้ตั้งเยอะมันเหมือนไม่เหมือนกัดเหมือนกัดไอ้โชคงั้นหรอก มันกัดแบบยั้ง
หน้ามันเหมือนแบบว่าอย่ามายุ่งกับฉันไม่งั้นฉันจะฆ่าแกถึงแกไม่ยุ่งกับฉันก็จะเตือนไปทิ้งอยู่ดีอย่างเงี้ย
สีทอง
ๆทองออมมือซะบ้างหมาเขายั้งมือแย่แล้วเนี่ย
หาเห็บต่อ
หึ เหม็นเจ้าลิงนี่แหละ
เดี๋ยวก่อนเอาไว้ให้อีกหน่อยเดี๋ยวจะอาบน้ำให้มัน
เสียงใครวะเนี่ยงง
เสียงหมาร้อง เหมือนหมากัดลิงแล้วทำไมหมาร้องใช่ไหมเพราะลิงมันเอามือหยิกเอาไว้ไง
อืม
โอ้หมีช่างอารมณ์เสีย
ไม่ค่อยมีลิงมาดูเลยนะ
น่ามันเล่นกันจริงๆเหรอคะ
เล่นกันถ้าจะกัดจริงไม่ใช่อย่างนี้ ต้องเหมือนกัดกระโชกอย่างนั้นอ่ะ
กัดจริงจะไม่หยุดไงนี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวก็หยุด
นี่เขาเล่นกัน
ไงมองหน้า
เนี่ยบางทีทำปาก
มันมีการแบบผลักออกไปเลยก็
มีทำปากไม่แบบ
มันมีการผลักออกไปแล้วก็ทำหน้า เอาออยนั่งใกล้อย่างนั้นนะออยไม่กลัวเหรอคะ
ตัวอะไรอ่ะ ก็หมีมันเจ็บมานานแล้วมันก็เลยต้องออกเสียง ตัวอื่นมันไม่เล่นด้วยไง
เออ
คือหมาตัวอื่นมันก็ไม่เล่นกับลิง
สงสัยมันที่เล่นก็คือเจ้าหมีนี่แหละ
ตัวอื่นมันเห่าไงลิงมันก็เลยกลัว
มาดู
ไม่เอาขาจับไว้ด้วยนะ
ตาเลือก
หมีอย่าไปไกลลูกลิงเขาสุดโซ่เดินเข้ามา
โอ้ยอย่าไปรังแกมันนี่
ส่งเข้าไปให้มันเล่น ก็ลิงมันเหงาอยู่ทั้งวัน หมีไม่เอาไม่เอาไม่ไม่อย่าดุอย่าดุเล่นดีๆเล่นดีๆนะลิงไม่มีเพื่อนเล่น
หมีน่าสงสาร
ลิงไม่มีเพื่อน อ่ะพอแล้วสีทองไม่กัดสีทองหาเห็บ
พี่ก็ลองดูตรงนี้ดิ
สีทองหยุด หาเห็บ สีทองหมีเจ็บแล้วพอละ ทอง หาเห็บดีกว่าหาเห็บหาเห็บเร็วๆ ทองหาเห็บเร็วๆทองนี่นี่ หาเห็บหาเห็บ หาเห็บ มาหาเห็บให้หมีหน่อย นี่ถือว่าดีนะมันไม่กลัวนะมันไม่หนีอะลิงอะ
อาออย
จ๋า
อาออยขาวดำเลยอ่ะ
ได้มือลิงมันเปื้อนดิน <laughs>
นี่ผมขึ้นมั่ง
ระวังหล่นอ่ะนั่งนี่อ่ะ
เหนื่อย พักเหนื่อย ระวังมดนะ
มันเหมือนแบบ มองหน้าอะไรมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ลาล่ามาแล้วเดี๋ยววงแตก
อ้ายก้าวเหล่าน้อยมาแล้ว
เดี๋ยววงแตก
ก็บอกนะ
เออไม่ได้มีการ
นี่ทำหน้า
อาลาไปนู่น
อ่ะหมีเหนื่อยแล้วซาร่าเข้าไปแทน
ยกที่สอง fighting
เหมือนมีมีดึงออยเข้ามาอีก
โอ้ย
อืมอะไรลูก อืม